ปากกระเป๋ายิง
ฉุบ ยิง ยิง ฉุบ
<laughs> แปนเริ่ม มับ อื้อหือ เอาตาแปนก่อน มับ
ไม่ใช่
เอาต่อไปพี่ปาย เปิด เอาปลายฟ้าเปิด จิ๊บจิ๊บจิ๊บ สีอะไรนะ สีแดง อ่ะ อีกสีแดงอันนึงอยู่ไหนนะ หาสิ หาสิ ไม่ใช่ เอาคว่ำลง คว่ำคืน คว่ำคืน ตาพี่แปน
สีแดง
ไม่ใช่สีแดงค่ะ เมื่อกี้สีแดงกับสีชมพู
ฟ้า ฟ้า เร็วมากเลย
<laughs> ป๊าด เจ๊แปนแหม
น้องเสียเปรียบ
อย่าส่องดูดิ
ไม่ส่องหรอก
งับ ปิดไว้ ปิดไว้ ไป สีน้ำตาลลูก สี คว่ำ คว่ำ อ่ะ
จำพี่ได้ จำได้ไหม
อ่ะ ต่อไปไป มับ อ่ะ เปิดอีกอันนึง อย่าเพิ่งจับมาดิ <laughs> มับ <laughs> ปิด
<laughs>
สีส้ม
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ไป อย่าเพิ่งเปิดดูสิลูก
โอ้ย โคตรง่ายจะหมดเลยเหรอ
เนอะ อ่ะ ต่อไปตาพี่ปาย
เมื่อกี้
อ่ะ ต่อไปตาพี่ปาย โอ้ย ก็เปิดแต่สีแดง อ่ะ ต่อไปเปิด เปิด เปิดอีกแผ่นหนึ่ง สีแดงอยู่ไหนนะ หาสิ หาสิ อยู่ไหนนะ ตึ๊บ ลองเปิดสิ ลองเปิดสิ ลองเปิด ใช่สีแดงหรือเปล่า เปิดอันเดียวค่ะ มับ แนว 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 ปิดไว้ ปิดไว้ คว่ำลง
ไม่ใช่
อ่ะ ปิดคว่ำสีแดงดิลูก
คว่ำสีแดง
โอ้ย คนบางคนก็จำได้เนาะ
จำได้ง่าย แดง โคตรง่าย
<laughs> อ่ะ ของพี่แปน ของพี่แปน <laughs> เออ เอาฝากน้องไว้ อ่ะ ต่อไปแปนเปิด
เขียวแล้ว
ไม่ใช่ แปนก็ดูเวลาพี่เปิดด้วยดิ เอ้ย ปายก็ดูเวลาพี่เปิดด้วย อ่ะ <laughs> อ่ะ สีน้ำเงิน อ่ะ สีน้ำเงินอยู่ไหน มับ ไม่ใช่ ปิดไว้ ปิดไว้
หมดแล้ว
อ๋อ นี่ อ่ะ ให้น้อง อ่ะ ให้น้องสีน้ำเงิน อ่ะ ต่อไปน้องเปิดอีก สีเขียว ไป เปิดขึ้น ไม่ใช่ เอาคว่ำลง <coughs> นี่ของหนูได้สองอัน
เปิดต่อ พี่เปิดต่อ
พี่เปิดต่อ
น้องโดน ไม่ใช่
ปิด น้องเปิด เอาเปิดสิ เปิด เปิด
โคตรง่าย
ให้น้องเปิดก่อนแปน
ไม่ตรงไหน ตรงไหน แล้วกูใช้ก้อยไป